เหรียญสองบาทหน้าตาแบบนี้ ผมรับซื้อราคาสูงถึงหลักแสน สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนมีเหรียญสองบาทแบบนี้กันทุกคนนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาสองบาทแบบนี้นะครับ เริ่มผลิตและประกาศใช้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปรัชกาลที่เก้าแบบนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปวัดภูเขาทองแบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ นำไปใช้จ่ายได้ปกติเลย ส่วนเหรียญสองบาทแบบนี้ เป็นเหรียญ Pattern นะครับ หรือว่าเหรียญตัวอย่าง ทำขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผลิตออกมาใช้ ด้านหน้าจะเป็นรูปของรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปวัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้ในสารระบบพบเจอเพียงเหรียญนี้แค่เหรียญเดียวในประเทศ ใครที่ยังสะสมเหรียญแบบนี้อยู่ ผมรับซื้อหลักแสนนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ